นี่ครับ พอด้านตรงข้างๆวัดนะครับก็จะมีร้านอาหาร ให้เราได้รับประทานกันนะครับมีประมาณ เจ็ดแปดร้านนะครับนี่ร้านนี้ กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับหน้าวัดสิงห์ ในวัดสิงห์ครับ เส้นเล็กต้มยำ เส้นเล็กต้มยำ ผมใส่พริกก็ยัง
ยังจ้ะ
เอาไม่เผ็ดมาก
จ้า
พอแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะพี่แล้วค่อยปรุง
มันส่วนมากต้มยำเขาปรุงไปแล้วบางทีก็ใส่เยอะ ส่วนมากผมกินต้มยำผมจะไม่นั่นหรอก ผมจะไม่ปรุง เขาปรุงให้แล้ว
บางคนเขาไปปรุงต่ออย่างเงี้ยแล้วมันจะไปอีกรสหนึ่งเลย
ปกติต้มยำจะอร่อยอร่อยตั้งแต่ตอนทำ
เกี๊ยวหยิบได้เลยนะคะ
ครับ นี่ครับหน้าตาต้มยำเส้นเล็กต้มยำวัดสิงห์ครับเดี๋ยวลองมาชิมกันครับ
จ้าลองชิมจ้า
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ นี่ฮะ ทานข้าววันนั้นครับ ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวต้มยำวัดสิงห์ อะไรอยู่ พอทำบุญอะไรเสร็จเหนื่อยก็ แวะมาทานอาหารได้นะครับ ส่วนที่นั่งกินก็นั่งกินตาม แคร่นะครับ เขาจะมีแคร่ไม้ไผ่นะครับให้นั่งทานกัน นี่ครับ หมดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับสำหรับการ subscribe นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ seenothing ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยครับ ชามละสามสิบบาทนะครับ ในวัดสิงห์นะครับ อาหารก็ถูกแสนถูกครับชามละสามสิบบาทก๋วยเตี๋ยวเล็กต้มยำครับ